ฮัลโหล大家好สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมเคไมค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มากับเพลงสไตล์จีนจีนของ MimiLee หลีจื่อถิงนะคะ เพลงใหม่ เพลงที่ชื่อว่าจื่อชื่ออู่ชวงค่ะทุกคน ซึ่งเป็นเพลงสไตล์จีนโบราณนะ ซึ่งมิมี่นะคะก็มีการปล่อยคลิปออกมาด้วยค่ะทุกคน เป็นคลิปที่ใส่ชุดแบบจีนโบราณอย่างสวยเลยค่ะ เป็นชุดแดงนะ แล้วก็มีถือขลุ่ยด้วยนะคะ ถือขลุ่ยใช่ไหม ใช่ ถือขลุ่ยนะคะ แล้วก็มีแบบว่ามัดผมมาทุกคน บอกเลยว่าหาวเหมยสวยมากๆนะคะ โอเค เมื่อเราช้าเรามาเริ่มรับฟังเพลงใหม่เพลงนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม และมีมี่คือมาแบบว่าชุดแดงชุดจีนโบราณนะคะ เป็นจอมยุทธหญิงนะ แล้วก้าวผมแบบอย่างสวยทุกคนอยากจึงหาวเหมย แล้วมีแต้มหน้าผากด้วยอ่ะ
只因为回首一望，来日方长，凭一双眼的光亮，
มีแต้มแต้มไฝด้วยนะคะ ไฝเสน่ห์
不过是人间风雨，结伴你闯，凭着一心坦荡，一生
สายตา จะหลดไฟคู่กัน
且长，来伴着你地久天长。当时间的繁华落尽后，再痴痴对着你梳妆，
ขอเถอะ ซีรีส์พีเรียดจีนสักเรื่อง ขอเถอะ
随风轻飘，让你和我举世无双。千里江山伴着满庭芳，我陪你红尘一场。
โอ้ย มีชักกระบี่ได้ทั้งบุญและบู อุ้ย อืม
若瞳孔可以装下
อุ๊ยยังสวยทุกคนยังสวย
世间沧桑，借一盏灯火点亮，在你走过的路上，鲜花开放，
อืม
我静静听风声响，
โอ้ยดูสายตาซะก่อน
余生且长，来伴着你地久天长。当时间的繁华落尽后，再痴痴对着你梳妆。随风轻扬，让你和我举世无双。千里江山伴着满经帆，我陪你红尘一场。余生且长，来伴着你地久天长。当时间的繁华落尽后，再痴痴对着你梳妆。随风轻扬，让你和我举世无双。千里江山伴着满经帆，我陪你红尘一场。千里江山伴着满庭芳，我陪你红尘一场。
ชอบท่อนร้องเสียงของมิมี่ตอนช่วงก่อนจบมากเลยทุกคนที่จะเป็นท่อนฮุกนะคะที่ มันสองท่อนติดกันอะแล้วมันมีแบบว่าช่วงเลนส์เสียงที่แบบกว้างขึ้นอะทุกคนคือแบบช่วงนั้นคือแบบอื้อหือขนลุกมากเลยอะ คือเสียงแบบเสียงค่อยๆไต่ขึ้นนะคะจากเสียงท่อนแรกมันจะแบบว่าต่ำกว่าใช่ไหมแล้วแบบท่อนถัดมาก็คือแบบเปิดเสียงขึ้นเป็นอีกโทนนึงแบบเสียงสูงขึ้นแล้วคือแบบพอฟังแล้วแบบเอ้ยมันดูแบบ ดูมีพลังดูมี power นะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบขนลุกขึ้นไปหมดเลยอะค่ะทุกคน ดีงามมากแล้วก็มีมี่ในชุดแดงคือบอกเลยว่าหาวเหมยสวยมากๆมันต้องมีแล้วแหละ ซีรีส์พีเรียดจีนอะ คือถ้ามิมี่ อยากแสดงอะ มันต้องมีเข้าแล้วนะ สวยขนาดนี้ ตั้งตารอเลยถึงวันที่มิมี่จะเปิดรับงานแสดงนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะจบแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะแล้วก็ลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงไปติดตามคลิปที่มิ้นจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย